อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเนยเนยน้องเนยเนยถามพี่ปุ๊มาว่านะครับ12บวก นะครับ112บวกกับ1112ไปเรื่อยเนี่ยนะครับจนถึงตัวที่2013นะครับจะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็มีสูตรว่าอย่างไรบ้างคะนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ปุ๊จะขอตอบนะครับว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะ ดีเหมือนกันเอาไว้ฝึกน่าจะเป็นโจทย์ระดับที่ สอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือไม่ก็เป็นโจทย์ของ พวกลำดับอนุกรมยากๆของม.ต้นนะครับก่อนอื่นเนี่ยที่พี่อยากจะบอกก็คือว่าไอ้คำว่ามีสูตรอย่างไรบ้างเนี่ยพี่ขอบอกเอาไว้เลยว่านะครับ หลักการเรียนของพี่ก็คือว่าสูตรทั้งหลายแหล่ทั้งมวลทุกอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือนะครับคำว่าเครื่องมือนี่หมายความว่านะครับเราไม่ได้เอาตัวนั้นเป็น หลักคือไม่ใช่หมายความว่าต้องรู้สูตรยากๆถึงจะทำโจทย์อย่างนี้ได้นะครับสิ่งที่พี่อยากให้ความสำคัญก็คือว่าแนวคิดซะมากกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้โจทย์แบบนี้เนี่ยมันน่าจะประกอบไปด้วยนะครับส่วนต่างๆที่มารวมกันโดยที่สูตรที่ใช้จะเป็นสูตรเบสิกพื้นฐานนะครับนั่นเองโอเคเดี๋ยวพี่จะลองเริ่มดู น้องเนยเนยควรจะวิเคราะห์เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้นะ12บวก112บวก112ไปเรื่อยๆ ไปถึงกี่ตัวนะครับ2013ตัวนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปี2013นะครับหลักการทำก็คือว่าเราน่าจะลอง พินิจพิจารณาดูว่านะครับทุกตัวเนี่ยมันอะไรล่ะมันลงท้ายด้วย2หมดเลยใช่ไหมมันลงท้ายด้วย2แต่ว่าตัวที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันคือเลข1แล้วก็1 1แล้วก็1 1 1อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ควรที่จะมองตรงนี้เนี่ยลองมองนะลองมองเป็น11บวก1พจน์นี้นะครับมองเป็น11บวก1พจน์นี้ก็ลองมองเป็น111บวก1พจน์นี้ก็มองเป็น1111บวก1ลองมองดูนะแล้วมันจะดูง่ายขึ้นการมองงี้มันทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นตัวที่2013นะครับมันก็จะเป็น1 1 1 1 1 1ไปเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็บวกกับอีก1นั่นเอง ตรงนี้เก็ตไหมนะครับซึ่งถามว่าตรงนี้มี1 1 1 1กี่ตัวนั่นเองก็อาจจะดูว่าพจน์แรกเนี่ย มี1อยู่2ตัวพจน์ที่2เนี่ยมี1อยู่3ตัวพจน์ที่3เนี่ยนี่คือพจน์ที่3นะครับมี1 1นะครับ1 1มี1อยู่4ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็อาจจะพูดได้ว่าถ้าเกิดว่าพจน์ที่2013ก็จะต้องนะครับมี1 1 1 1 1เนี่ยอยู่ 2,000 กี่ตัวเนี่ย2,014 ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคนะซึ่งถ้าเกิดนักเรียนมองอย่างนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่นักเรียนจะมองเห็นก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราแยกบวกนะครับเราแยกบวกเราก็สามารถที่จะแยกออกมาเป็นนะครับเอา11 111 1111เนี่ยทั้งหมดนะครับ2013ตัวเนี่ยเอามาบวกกันก่อน ก็11บวกกับ111บวกกับ 1 1 1 บวกไปเรื่อยๆนะครับ บวกไปเรื่อยจนถึงทั้งหมด 2013 พจน์นะ 2013 พจน์ แล้วก็ไปบวกกับตัวหลังตัวหลังก็เอามาแยกบวกกัน 1 1 1 1 1 1 ซึ่งมีกี่ตัวครับมีอยู่ 2013 พจน์นะเพราะว่าทั้งหมดโจทย์เขาบอกมี 2013 พจน์เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 2013 พจน์คูณกับนะครับ1นะครับเพราะว่า1เนี่ยมันบวกกันทั้งหมดอยู่ 2013 ตัวก็ได้ 2013 โอเคนะครับพอได้งี้เสร็จปุ๊บก็แปลว่าโจทย์เนี่ยเล็งมาอยู่ตรงนี้แล้วว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราหาตรงนี้ได้ก็จบใช่ไหมครับและทีนี้ไอ้1 1 1 1 1 1 1 1เนี่ยถามว่าเอ๊ะมันจะเป็นลำดับอะไรของมันเนี่ยนะครับที่เราเคยเรียนเนี่ยเราจะมีลำดับเลขคณิตใช่ปะลำดับเลขคณิตลำดับเลขคณิต พี่ขอทวนนิดนึงนะลำดับเลขคณิตคือ an เท่ากับ a1 บวกกับ n ลบ 1d แล้วก็ sn เท่ากับ n ส่วน2นะครับ 2a1 บวกกับ n ลบ 1d นี่คือลำดับเลขคณิตแล้วถ้าเกิดว่าเป็นลำดับเรขาคณิต นะครับถ้าเป็นลำดับเลขาคณิตเนี่ย an เท่ากับ a1 r กำลัง n ลบ1แล้วก็ sn เท่ากับนะครับ a1 1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r โดยที่ an คือพจน์ทั่วไปนะครับส่วน sn คือผลบวกนะครับ sn คือผลบวก n พจน์แรก เพราะฉะนั้นเกิดน้องเนยเนยถามพี่ว่าจะต้องมีสูตรอะไรบ้างนะครับพี่บอกได้เลยว่าสูตรก็คือไม่เกินนี้แหละสูตรพื้นฐานที่ไม่เกินนี้แต่ปัญหาคือว่าเราจะใช้สูตรหรือใช้เครื่องมืออย่างไรนะครับนักเรียนสังเกตดูครับไม่ว่าจะเป็น11 111 1111ถามว่านี่เป็นลำดับเลขคณิตไหมคำตอบก็คือไม่เพราะว่ามันไม่ได้ห่างกันคงที่ใช่ไหมลำดับเลขคณิตจะต้องห่างกันคงที่ ถามว่าเป็นลำดับเลขาคณิตไหมคำตอบก็คือไม่อีกนะครับเพราะว่าลำดับเลขาคณิตเนี่ยจะต้องมี อะไรล่ะมีอัตราส่วนร่วมเนี่ยคงที่แต่ตรงนี้มันไม่ใช่อัตราส่วนร่วมคงที่นะจาก11ไป111นี่มันคือนะครับ มันไม่ได้คือลองหารดูละมันจะไม่เท่ากันอ่ะมันจะหารออกมามันจะได้ค่าไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ลำดับเลขาคณิตแน่นอน พอถึงอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันไม่ใช่ทั้งคู่ถ้าไม่ใช่ทั้งคู่เนี่ยหลักการทำของเราก็คือว่าลองพยายามมองมองมองแล้วก็ต้องมองทีนี้การมองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำโจทย์ ถ้าเกิดคนที่เคยทำโจทย์อะไรคล้ายๆอย่างนี้มาแล้วก็อาจจะมองเห็นขณะ ในเนื้อหาลำดับอนุกรมที่พี่ปุ๊สอนเนี่ยพวกโจทย์อย่างเงี้ยถือว่าเป็นโจทย์ที่ต้องผ่านอยู่แล้วต้องผ่านตาอยู่แล้วเพราะพี่เคยสอนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพี่สอนในห้องเรียนนะครับพี่ก็สอนให้ว่าเรามองเป็นอย่างนี้ดีไหม11เนี่ยเรามองเป็นนะครับเรามองเป็น99ส่วน9 111เรามองเป็น999ส่วน9 1011เรามองเป็น9999แล้วก็ส่วน9บวกไปเรื่อยๆ2013พจน์ นะครับแล้วก็ไปบวกกับ2013 แล้วทีนี้การมองงี้มันจะได้ผลดียังไงมันก็ได้ผลดีตรงที่ว่านะครับ99เนี่ยเรามองเป็น10กำลัง2ลบ1ส่วน9 999เรามองเป็น10กำลัง3มันคือพันลบ1ใช่ไหมล่ะพันลบ1ส่วน9อันนี้ก็ออกมาเป็นหมื่นลบ1ใช่ไหม10กำลัง4ลบ1ส่วน9บวกไปทั้งสิ้นอยู่นะครับ2013พจน์ใช่ปะ พอเป็นงี้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็เริ่มแยกละเอ๊ะเริ่มจะมองออกละ ถ้าเกิดว่านักเรียนมองออกคำถามของเราคือว่าเราสามารถที่จะดึงอะไรครับดึง9ออกดึง1ส่วน9ออกได้ใช่ไหมครับนักเรียนลองดึงนะถ้านักเรียนดึง1ส่วน9ออกจากวงเล็บข้างในเนี่ยมันก็จะกลายเป็น10กำลัง2บวก10กำลัง3บวก10กำลัง4ไปเรื่อยๆอยู่กี่พจน์เนี่ยอยู่2013พจน์ ทันนะแล้วมันก็มีลบ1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 ไปเรื่อยอยู่กี่พจน์ครับ2013พจน์มันก็คือลบไป2013แล้วก็ไปบวกกับ2013เนี่ยใกล้ได้ละใกล้ถึงเส้นชัยเส้นหมายปลายทางของเราละนะครับ ถามว่าตอนนี้เราเหลืออะไรคำตอบก็คือว่าเราก็เหลือว่า10กำลัง2บวก10กำลัง3บวก10กำลัง4ไปเรื่อยๆ2013พจน์เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้นักเรียนน่าจะทำไงครับน่าจะยิ้มออกได้แล้วนะเพราะว่า10กำลัง2 10กำลัง3 10กำลัง4ไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้เป็นอนุกรม เอียง เรขาคณิตใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะว่าอัตราส่วนร่วมหรือ r เนี่ยเท่ากับ อัตราส่วนร่วมคือเอานี่มาหารนี่เอานี่มาหารนี่มันจะเท่ากันหมดนะจากร้อยเป็นพันก็คือ10เท่าจากพันเป็นหมื่นก็10เท่าเหมือนกันได้ r เป็น10เก็ตนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็จะได้แล้วว่านะครับนักเรียนก็จะได้แล้วว่า เฉพาะ10กำลัง2บวก10กำลัง3บวก10กำลัง4ไปเรื่อยๆนะครับกี่พจน์นะ2013พจน์เนี่ยสูตรมันจะเท่ากับ a1 เนี่ยสูตรนี้นะสูตรนี้นะสูตร a1 1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r แต่ถ้าเกิด r หรืออัตราส่วนมันมากกว่า1นะเราเขียนเป็น r กำลัง n ลบ1ก็ได้ r กำลัง n ลบ1ส่วนด้วย r ลบ1ก็ได้ใช่ป่ะ a1 ในที่นี้คืออะไร a1 ในที่นี้คือพจน์แรกพจน์แรกคือ10กำลัง2ก็คือ100ทันนะ r กำลัง n r ในที่นี้คืออะไร r ก็คือนะครับอัตราส่วนร่วมอัตราส่วนร่วมในที่นี้คือ10 n ในที่นี้คืออะไรนักเรียนต้องระวังนะเวลาแทนค่าสูตรหนูต้องรู้นะว่า a 1มันแปลว่าอะไร r แปลว่าอะไร n แปลว่าอะไรไม่ใช่แทนไม่รู้อุตส่าห์ท่องสูตรได้แต่ไม่รู้แต่ละอันมันหมายถึงอะไรก็จ่อยนะ n ในที่นี้คือ จำนวนพจน์นะครับจำนวนพจน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนับไปโลดนะครับทั้งหมดมีอยู่กี่พจน์ล่ะ2013พจน์ใช่ไหมก็2013ลบ1ส่วนด้วย r ลบ1 r ในที่นี้คืออัตราส่วนร่วมก็คือเท่าไหร่10ใช่ปะลบ1ก็ออกมาเป็น9นั่นเอง จบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลตรงนี้เนี่ยมันก็คือ100คูณกับ10ยกกำลังอะไรล่ะ2013ลบ1ส่วนด้วย9แล้วก็มาแทนค่าในนี้ก็จบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะขออนุญาตนะครับแทนค่ามันจะได้ออกมาเป็นตัวเลขที่มัน ดูดีกว่านี้หน่อยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเอาตอบนะครับตอบเท่ากับ1ส่วน9คูณกับ ทันนะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็กลายเป็น1ส่วน9อีกของอะไร อันนี้พี่ยก ย้ายปะเอาไว้ดีนะคูณเข้าไปก็ได้ไปคูณเข้าไปก็เป็น10ยกกำลัง2013เป็น2015ใช่ป่ะลบกับนะครับ100คูณไป100แล้วจากนั้นก็ลบกับ2013นะครับแล้วจากนั้นก็บวกกับนะครับ2013อีกทีหนึ่งนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายคำตอบคือตรงนี้ ที่เหลือพี่ขอให้นักเรียนเนี่ยกรุณาไปทำเองนะหมายความว่านะครับ ก็ลองเอา1ส่วน9คูณเข้าไปแล้วก็จัดรูปจัดอะไรก็ว่ากันไปทำให้เป็นเศษส่วนเดียวกันก็ได้นะครับอันนี้พี่ขอนำเสนอแค่แนวคิดในการทำนะครับโอเคนะหวังว่านักเรียนจะได้ ความรู้จากโจทย์ข้อที่น้องเนยเนยถามมาทาง Facebook นะครับโอเควันนี้แค่นี้สวัสดีครับ